ประวัติเมืองลับแลว่าเดิมเมืองแพร่เมืองน่านหนีข้าศึกและความเดือดร้อนมาซุ่มตั้งชุมชนอยู่บริเวณนี้ เนื่องจากเป็นที่ป่ารกหลบซ่อนตัวง่ายและภูมิประเทศเป็นเมืองอยู่ในหุบเขามีที่เนินสลับกับที่ต่ำ คนต่างเมืองถ้าไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศหลงทางได้ง่าย อำเภอลับแลนอกจากจะมีโบราณสถานที่น่าสนใจมากมายแล้วยังเป็นแหล่งผลิตสินค้าหัตถกรรมพื้นเมืองล้านนา เช่น ผ้าตีนจก ไม้กวาด เป็นแหล่งปลูกลางสาด และทุเรียนหลงหลินลับแล ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่เดิมเคยเป็นเมืองใหญ่ที่เป็นชุมชนของพวกละว้าและขอมมีความเจริญรุ่งเรืองมาช้านาน เพราะได้มีการขุดพบกลองมโหระทึกและพร้าสำริด เมื่ออาณาจักรขอมล่มสลายลงคนไทยก็ได้เข้ามาครอบครอง
แสดงถึงตำนานเล่าขานของเมืองลับแล อันเป็นที่ลือเลื่องมาช้านาน วันหนึ่งขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้พ่อเลี้ยงบุตรอยู่ บุตรน้อยเกิดร้องไห้หาแม่ไม่ยอมหยุด ผู้เป็นพ่อจึงปลอบว่าแม่มาแล้ว มารดาของภรรยาได้ยินเข้าก็โกรธมากที่บุตรเขยพูดเท็จ เมื่อบุตรสาวกลับมาก็บอกให้รู้เรื่อง ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มเสียใจมากที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์ นางบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปเสีย แล้วนางก็จัดหาย่ามใส่เสบียงอาหารและของใช้ที่จำเป็นให้สามี พร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็พาสามีไปยังชายป่าชี้ทางให้แล้วนางก็กลับไปเมืองลับแล ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต้องเดินทางกลับบ้านตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางที่เดินไปนั้นเขามีความรู้สึกว่าถุงย่ามที่ถือมาหนักขึ้นเรื่อยๆ และหนทางไกลมาก จึงหยิบเอาขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้ทิ้งเสียจนเกือบหมด ครั้นเดินทางกลับไปถึงหมู่บ้านเดิม บรรดาญาติมิตรต่างก็ซักถามว่าหายไปอยู่ที่ไหนมาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียดรวมทั้งเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ย่ามมาให้แต่เขาทิ้งเกือบหมดเหลืออยู่เพียงแง่เดียว พร้อมทั้งหยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมาปรากฏว่าขมิ้นนั้นกลับกลายเป็นทองคำทั้งแท่ง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจและเสียดายจึงพยายามย้อนไปหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ ปรากฏว่าขมิ้นเหล่านั้นได้งอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และเมื่อขุดดูก็พบแต่แง่ขมิ้นธรรมดาที่มีสีเหลืองทอง แต่ไม่ใช่ทองเหมือนแง่ที่เขาได้ไป เขาพยายามหาทางกลับไปเมืองลับแลแต่ก็หลงทางวกวนไปไม่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายามกลับไปอยู่หมู่บ้านของตนตามเดิม
อนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศ คนดีเมืองลับแล ตั้งอยู่บริเวณในตัวเมืองลับแลค่ะ อนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศ ตั้งอยู่สี่แยกตลาดลับแล ชื่อเดิมคือนายทองอิน เป็นนายอากรสุรา เชื้อสายจีน แต่ด้วยความรักในท้องถิ่นจึงพัฒนาเมืองลับแลมาโดยตลอด และได้เป็นผู้นำชุมชนที่ชาวลับแลให้ความนับถือ พอถึงในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นขุนพิศาลจีนกิจ และได้เลื่อนเป็นพระศรีพนมมาศในปีพุทธศักราช 2451 อนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระศรีพนมมาศ ชื่อเดิมคือนายทองอินค่ะ ในบริเวณใกล้ๆอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศนะคะ ก็ยังจะมีตลาดศรีพนมมาศให้เดินเที่ยวชมวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่ายของชาวลับแลค่ะ การค้าขายของชาวลับแลในบรรยากาศตลาดตอนเช้าและตลาดเก่าในตอนเย็น ก็ยังจะเป็นห้องแถวห้องเก่าดั้งเดิม สามารถจับจ่ายซื้อหาของกินของใช้ อาหารพื้นบ้าน ของฝาก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือ ผ้าทอลับแล ผ้าซิ่นตีนจก ผ้าขาวม้า ย่าม ข้าวแคบ ทุเรียนกวน ไม้กวาดตองกง และที่ตั้งของอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศนะคะ ก็ยังจะมีเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง เป็นวัดประจำเมืองของชาวทุ่งยั้ง ตั้งแต่สมัยก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ภายในวัดก็จะมีวิหารหลวงที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ที่ก่อด้วยศิลาแลงและอิฐ หลังคาของวิหารจะมีทั้งหมด 3 ชั้น และภายในวิหารนะคะ ก็จะประดิษฐานหลวงพ่อโตค่ะ วัดพระแท่น วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะคะ เป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่ และช่างได้บูรณะได้ตัดส่วนมุกบ้วนพระโอษฐ์นี้ไป ปัจจุบันมุกบ้วนพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าถูกทิ้งไว้ข้างๆซุ้มประตูพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นวัดพระแท่นศิลาอาสน์ ถ้าเสด็จแล้วจึงจะลุกจากพระศิลา มาประทับยืนเหนือแท่นศิลาบนภูเขาอีกยอด หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ทอดพระเนตรหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง และภายหลังนะคะ ได้เรียกว่าหนองพระแล พระองค์ทรงประทับรอยพระพุทธบาทก้อนศิลานั้น ภายหลังคือ วัดพระยืนพระพุทธบาทยุคล และพระองค์ก็ลงจากเนินเขาไปทางทิศเหนือเพื่อเดินจงกรม จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงเสด็จมาบรรทมเหนือแท่นศิลา เหนือแท่นศิลาเขาอีกยอด ภายหลังคือวัดพระนอนพุทธไสยาสน์ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปเมืองอื่นค่ะ เราก็มาถึงที่สุดท้ายของเมืองลับแลแล้วนะคะ ก็คือน้ำตกแม่พูน เป็นน้ำตกที่อยู่ที่หมู่ 4 บ้านต้นเกลือ ตำบลแม่พูน อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 20 กิโลเมตร เป็นน้ำตกที่เกิดขึ้นจากการตกแต่งธารน้ำ โดยการเทปูนให้น้ำไหลลดหลั่นจากบนภูเขาสูงลงมา ดูคล้ายน้ำตกธรรมชาติ สูงหลายชั้น สภาพโดยรอบนั้นมีความร่มรื่น เต็มไปด้วยป่าไม้หลากหลายสายพันธุ์ มีธรรมชาติแวดล้อมที่สวยงาม มีศาลาให้นั่งพักผ่อน ร้านอาหารที่สามารถมองเห็นภาพวิวทิวทัศน์ของน้ำตกแม่พูนได้อย่างชัดเจน และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กับตัวเมืองที่มีถนนเข้าถึงและสะดวกสบาย บริเวณน้ำตกนะคะ ก็จะมีร้านอาหารจำหน่ายของที่ระลึก และที่จอดรถไว้ให้บริการ ส่วนการเดินทาง เราสามารถเดินทางจากอำเภอลับแลระยะทาง 8 กิโลเมตร จากนั้นใช้ทางหลวงหมายเลข 1043 ประมาณ 12 กิโลเมตร หรือขึ้นรถสองแถวที่ถนนตุลาสถิต ในตัวเมืองจะออกทุก 30 นาที ตั้งแต่เวลา 6 โมงถึง 17:30 นาทีค่ะ